ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการนิเทศการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมา เขต 7 ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 โรงเรียนท่าลาด ตั้งอยู่ที่ 222 หมู่ 1 ตำบลท่าลาด อำเภอชุมพวง จังหวัดนครราชสีมา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมา เขต 7 เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ภายใต้คติธรรมที่ว่า ปัญญานารานังรัตนัง ปัญญาเป็นแก้วของนรชน ส่งเสริมให้นักเรียนมีอัตลักษณ์คือใฝ่เรียนรู้อยู่อย่างพอเพียง สีประจำโรงเรียน คือสีเหลือง และสีน้ำเงิน มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น 31 คน มีจำนวนนักเรียนกว่า 500 คน มีการบริหารจัดการศึกษาภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า พัฒนาผู้เรียนให้มีความเป็นเลิศด้านวิชาการสู่มาตรฐานสากล ก้าวทันเทคโนโลยีมีคุณธรรม อยู่บนพื้นฐานความเป็นไทย ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ภายในปี 2566 มีเป้าหมายและพันธกิจที่ชัดเจนในการขับเคลื่อนการบริหารจัดการศึกษาของโรงเรียน ทั้งด้านคุณภาพของผู้เรียน ด้านบริหารและการจัดการ ด้านการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้บรรลุเป้าหมายตามที่กำหนด ภายใต้การบริหารจัดการศึกษาของนายสมศักดิ์นวลประเสริฐ ผู้อำนวยการโรงเรียนท่าลาด และนางสาวนันทิกาเทตรัตน์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนท่าลาด โดยโรงเรียนมีโครงสร้างการบริหารงานแบ่งเป็น 4 ด้าน ได้แก่ 1. ด้านการบริหารวิชาการ 2. ด้านการบริหารงบประมาณ 3. ด้านการบริหารงานบุคคล 4. ด้านการบริหารทั่วไป โดยผู้บริหารยึดหลักการบริหารแบบมีส่วนร่วม การบริหารโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน และการใช้วงจรคุณภาพมาช่วยในการบริหารจัดการตามวงจรคุณภาพเดมมิง โรงเรียนท่าลาดมีการจัดการเรียนการสอนด้วยรูปแบบที่หลากหลาย เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ความสามารถตามมาตรฐานการเรียนรู้ สมรรถนะสำคัญ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามที่กำหนดไว้ในหลักสูตร โดยยึดหลักว่าผู้เรียนสำคัญที่สุด เชื่อว่าทุกคนมีความสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้ โดยมีลักษณะการจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นต่างๆ ดังนี้ ระดับชั้นอนุบาล โรงเรียนท่าลาดมุ่งพัฒนาผู้เรียน โดยการจัดการเรียนรู้ที่เสริมสร้างประสบการณ์ที่ก่อให้เกิดการเตรียมความพร้อม เน้นการเรียนรู้ผ่านการเล่น และการลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง สอดคล้องกับวิถีชีวิตของครอบครัว ชุมชน และท้องถิ่น ระดับชั้นประถมศึกษา โรงเรียนท่าลาดมุ่งเน้นทักษะพื้นฐาน ด้านการอ่าน การเขียน การคำนวณ ทักษะการคิดพื้นฐาน การติดต่อสื่อสาร กระบวนการเรียนรู้ทางสังคม และพื้นฐานความเป็นมนุษย์ การพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างสมบูรณ์และสมดุล ทั้งในด้านร่างกาย สติปัญญา อารมณ์ สังคม และวัฒนธรรม โดยเน้นการจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนท่าลาดมุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้สำรวจความถนัดและความสนใจของตนเอง ส่งเสริมการพัฒนาบุคลิกภาพส่วนตน มีทักษะในการคิดอย่างมีวิจารณญาณ มีความคิดสร้างสรรค์ และสามารถคิดแก้ปัญหาได้ มีทักษะในการดำเนินชีวิต มีทักษะการใช้เทคโนโลยี เพื่อเป็นเครื่องมือในการเรียนรู้ มีความรับผิดชอบต่อสังคม มีความสมดุลทั้งด้านความรู้ ความคิดความดีงาม ภูมิใจในความเป็นไทย ตลอดจนใช้เป็นพื้นฐานในการประกอบอาชีพ หรือการศึกษาต่อ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนท่าลาดมุ่งเน้นการเพิ่มพูนความรู้และทักษะเฉพาะด้าน สนองต่อความสามารถความถนัดและความสนใจของผู้เรียนแต่ละคน ทางด้านวิชาการและวิชาชีพ มีทักษะในการใช้วิทยาการและเทคโนโลยี ทักษะกระบวนการคิดขั้นสูง สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ในการศึกษาต่อและการประกอบอาชีพ มุ่งพัฒนาตนเองและประเทศตามบริบทของตน มีความสามารถเป็นผู้นำและเป็นผู้ให้บริการชุมชนในด้านต่างๆ รางวัลที่สถานศึกษาได้รับ ผลการทดสอบด้านการอ่านระดับชาติ RT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2566 มีผลการทดสอบดังนี้ อ่านออกเสียง คะแนนเฉลี่ยรวม 48.41 คะแนน อ่านรู้เรื่อง คะแนนเฉลี่ยรวม 44.11 คะแนน คิดเป็นคะแนนเฉลี่ยรวมทั้งหมด 92.51 คะแนน โดยมีนักเรียนได้รับคะแนนสอบ RT สูงสุด 100 คะแนนเต็มได้แก่ เด็กหญิงวรัตยา โรยไทยสงฆ์ เด็กหญิงกิ่งแก้ว ศรีเชียงหา เด็กหญิงปนัสยา หิงไทยสงฆ์ ผลการประเมินคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐาน NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ประจำปีการศึกษา 2566 มีผลการประเมินดังนี้ วิชาคณิตศาสตร์ คะแนนเฉลี่ยรวม 73.40 คะแนน วิชาภาษาไทย คะแนนเฉลี่ยรวม 43.30 คะแนน คิดเป็นคะแนนเฉลี่ยรวมทั้งหมด 116.70 คะแนน โดยมีนักเรียนได้รับคะแนนสอบ NT สูงสุด 100 คะแนนเต็มได้แก่ เด็กชายธนกฤษ วัชรวิชานันท์ รายวิชาภาษาไทยและคณิตศาสตร์ เด็กหญิงณัฐฐา ช่างบุ รายวิชาภาษาไทย ได้รับโล่เชิดชูเกียรติ และแสดงว่า โรงเรียนท่าลาดได้รับรางวัลชนะเลิศ และเหรียญทองรวม 11 เหรียญ การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 ปีการศึกษา 2566 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 7 ได้รับคัดเลือกเป็น 1 อำเภอ 1 โรงเรียนคุณภาพ เป็นการสร้างโอกาสให้นักเรียนเข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพ พัฒนาผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษาให้มีความพร้อมทั้งสมรรถนะและศักยภาพ พัฒนาโรงเรียนให้มีความเข้มแข็งทางวิชาการสามารถให้บริการการศึกษาแก่นักเรียนและชุมชน พร้อมส่งเสริมการมีส่วนร่วมของเอกชน บ้านวัด ศาสนารัฐ และโรงเรียน เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพ เข้าร่วมโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุขระดับทอง ปีการศึกษา 2566 เพื่อพัฒนานักเรียนให้มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ เป็นคนที่สมบูรณ์ทั้งด้านร่างกายและจิตใจ มีคุณธรรม จริยธรรม และวัฒนธรรมในการดำรงชีวิต สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข และห่างไกลจากยาเสพติด เข้าร่วมโครงการรักภาษาไทย เนื่องในสัปดาห์วันภาษาไทยแห่งชาติปี 2567 เพื่อส่งเสริมและพัฒนาทักษะภาษาไทยทั้งด้านการอ่าน การเขียน การฟัง และการพูดให้แก่นักเรียน ในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้พัฒนาตามศักยภาพ ตามความถนัด ความสามารถของนักเรียน และได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันแต่งคำประพันธ์อินทรวิเชียรฉันท์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4-6 เข้าร่วมโครงการสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี 2567 เพื่อให้คณะครูมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับมาตรการเชิงป้องกันด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน รวมทั้งเสริมสร้างทัศนคติ และจิตสำนึกที่ดีเกี่ยวกับความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงาน และได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย เกียรติบัตรระดับดีเด่น การพัฒนาโรงเรียน 1. โรงเรียนท่าลาดได้มีโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์และสิ่งแวดล้อม โดยจัดทำขึ้นเพื่อพัฒนาและปรับปรุง ซ่อมแซม อาคารเรียนและห้องเรียนให้มีความปลอดภัยและพร้อมใช้งาน ทำให้เกิดบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ รวมถึงมีการปรับภูมิทัศน์ให้มีความร่มรื่นสวยงาม และมีการติดตั้งกล้องวงจรปิด เพื่อเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยให้กับบุคลากร นักเรียน และดูแลทรัพย์สมบัติของทางราชการ 2. โรงเรียนท่าลาดได้มีโครงการก่อสร้างถนนคอนกรีต โดยเป็นการร่วมมือระหว่างโรงเรียน ชุมชน วัด และผู้มีจิตศรัทธา สร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กขนาด ความกว้าง 3.50 เมตร ยาว 155 เมตร ไว้ให้นักเรียน ผู้ปกครอง และคณะครู ได้ใช้ในการสัญจรภายในโรงเรียน กิจกรรมสัมพันธ์ชุมชน 1. กิจกรรมวันวิสาขบูชา โรงเรียนท่าลาดได้จัดกิจกรรมเนื่องในวันวิสาขบูชา โดยมีกิจกรรมฟังเทศน์ฟังธรรม ถวายปัจจัย และบำเพ็ญประโยชน์ เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้ถึงการปฏิบัติตนในการเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี ทำความดีละเว้นความชั่ว ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ และสืบสานประเพณีเนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาสืบไป 2. เดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด โรงเรียนท่าลาดได้จัดกิจกรรมเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด เพื่อเป็นการสร้างความตระหนักให้เห็นถึงอันตรายและโทษของยาเสพติด รวมไปถึงปัญหาต่างๆ ที่เกิดจากยาเสพติด 3. โครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน โรงเรียนท่าลาดได้จัดกิจกรรมพระธรรมทูตอบรมศีลธรรมจริยธรรมนักเรียน และโครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน ประจำปีการศึกษา 2567 เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนตระหนักในค่านิยม ด้านคุณธรรม จริยธรรม สามารถนำไปประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้ 4. โครงการอบรมการปฐมพยาบาลเบื้องต้น และทักษะการป้องกันตัวเบื้องต้นในเด็กและเยาวชน โรงเรียนท่าลาดได้นำนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย เข้าร่วมโครงการอบรมการปฐมพยาบาลเบื้องต้น การช่วยชีวิตขั้นพื้นฐาน และทักษะการป้องกันตัวเบื้องต้นในเด็กและเยาวชน เพื่อให้นักเรียนมีความรู้และทักษะในการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ทักษะการป้องกันตัวเบื้องต้น สามารถช่วยเหลือตนเองและบุคคลใกล้ตัวได้อย่างปลอดภัย 5. โครงการเร่งรัดปฏิบัติการค้นหา ผู้เสพยาเสพติดเข้าสู่กระบวนการบำบัดฟื้นฟู โรงเรียนท่าลาดได้นำนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 เข้าร่วมโครงการเร่งรัดปฏิบัติการค้นหาผู้เสพ ผู้ติดยาเสพติด เข้าสู่กระบวนการบำบัดฟื้นฟู ปีงบประมาณ 2567 เพื่อค้นหาผู้เสพติด ผู้ติดยาเสพติด เข้าสู่กระบวนการบำบัดฟื้นฟู 6. กิจกรรมวันเข้าพรรษา โรงเรียนท่าลาดได้นำนักเรียนและคณะครู ร่วมกันถวายเทียนพรรษา และบำเพ็ญประโยชน์ให้กับวัดประจำหมู่บ้าน ในเขตพื้นที่บริการของโรงเรียนท่าลาด เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้ปฏิบัติตนเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี และสืบสานประเพณีเนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาสืบไป โรงเรียนท่าลาด โรงเรียนคุณภาพประจำอำเภอชุมพวง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 7 ขอขอบพระคุณคณะกรรมการนิเทศติดตามทุกท่าน ขอบคุณค่ะ